สวัสดีครับ วิธีการเปิดพอร์ตเพิ่มเติมนะครับผมอของ Forex for you นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ได้เปิดนะครับบัญชีหรือว่าเปิดพอร์ตผ่าน ผ่านสำหรับ partner ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเปิดพอร์ตเพิ่มเติมนะครับผม แล้วก็นะครับมาอยู่หน้าแรกเนี้ยเราก็จะเจอนะครับพอร์ตหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้มาคลิกที่ตรงเพิ่มบัญชีตรงนี้นะครับผม นะครับคลิกเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ ผมเลือกที่ตรงนะครับโปรตรงนี้นะครับ ผมเลือก คลิกเลือกเลยนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับ ตรง leverage นะครับ เราจะเลือกเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เอาตามนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ผมจะเลือกที่ สองพัน นะครับ จากนั้นตรงนี้ก็ทั่วไปนะครับ กดสร้างบัญชีนะครับผมตรงนี้นะครับ ตรง leverage เนี่ยเราสามารถไปเปลี่ยนได้นะครับนะครับ โอเคนะครับผมอ่าเราก็ได้มาอีกแล้วนะทีนี้ผมก็จะเปิดเพิ่มไว้สัก สามพอร์ตนะครับ นะครับตรงนี้นะครับที่เปิดเพิ่มนะครับ เปิดเพิ่ม แล้วก็มาคลิกเลือกนะครับ อ่า สองพัน เปิดบัญชีนะครับ ร้อย จากนั้นก็ แผนควบคุม นะครับ ก็มาคลิกที่ตรงเพิ่มบัญชีตรงนี้ครับ จากนั้นก็มาคลิกเลือกนะครับ ตรงนี้นะ สร้างบัญชีนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ก็ เปิดไว้แล้วทั้งหมดนะครับ ก็จะมีสามพอร์ตนะครับ ก็จะมีนะครับสามพอร์ตตามนี้นะครับ โอเคนะครับผมขั้นตอนการเอาตรงนี้ลืมเปลี่ยนอ่า leverage ครับ ค่อยมาเปลี่ยนทีหลังก็ได้นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็นะครับขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ในส่วนโทษทีนะครับ ในส่วนการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ เราก็สามารถเข้ามา ตรง นะครับลูกศรชี้ลงตรงนี้แล้วก็มาเลือกเปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้ได้นะครับ แต่ก่อนจะเปลี่ยนเนี่ยต้อง ยืนยัน โอ ที พี ก่อนนะครับ ถึงจะเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ นะครับหรือว่าอย่างเช่นนะครับยังไงก็ได้เปิดแล้วนะครับเราก็จะนะครับคลิปนี้ก็จะแนะนำด้วยเลยนะครับมาคลิกที่ตรงลูกศรชี้ลงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ผมตรงนี้ นะครับ ก็ตรง โอ ที พี นี่ครับเราส่งนะครับ คลิกที่ตรงส่งรหัสยืนยันนะครับ ก็ก็จะส่งรหัส โอ ที พี นะครับ มาที่โทรศัพท์เรานะครับ อ่า นี่ครับ ก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ นะครับ ได้รหัส โอ ที พี มาแล้ว หรือว่า เอส เอ็ม เอส มาแล้วนะครับ เราใส่ตรงนี้ จากนั้น ตรงนี้เราก็ตั้งรหัสผ่านนะครับ โอเค บรรทัดสองก็ใส่เหมือนกันนะครับ ใส่พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่า ใส่พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่แล้วก็ใส่ตัวเลขด้วยนะครับ จากนั้นก็คลิกที่เปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้นะครับ โอเค อนุมัติแล้วนะครับ อ่า แล้วก็มาคลิกที่แผนภูมิ อ่า แผนควบคุม แผนควบคุมตรงนี้มานะครับ แล้วก็ทำเหมือนกันกับขั้นตอนเมื่อกี้นะครับผม ถ้าเราต้องการอยากจะเปลี่ยนยอดของ Leverage นะครับ เราก็นะครับมาคลิกเปลี่ยนได้นะครับผมที่ตรงนี้นะครับนะครับเขาก็จะมีให้เปลี่ยนโดย ใช้รหัสที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับผมในการเปลี่ยนนะครับ นะครับโอเคนะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนรหัสผ่านอีกทุกพอร์ตอีกสองพอร์ตหนึ่งเนี่ยก็ทำเหมือนกันอย่างเมื่อกี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ